สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ คลิปนี้ดิฉันไปเห็น ไอ้พวยพูดถึงใหม่ชาละวันในความรู้สึกที่เสียงแข็งๆหน่อยปกติจะป้าใหม่ป้าใหม่แต่เรารู้สึกว่าเหมือนเขาจะไม่ค่อยพอใจเพราะว่า ใหม่ชาละวันเริ่มทะลึ่งบ้องนะคะเริ่มทะลึ่งบ้อง คลิปนี้เลยอยากตั้งชื่อว่า ไอ้เข้ไอ้โคงมาลงไม้สักไอ้เข้ฟันหักกัดคนก็ไม่เข้าเหมือนอวตารนี่แหละค่ะทำเหี้ยอะไรใครไม่ได้หรอกค่ะ
ใหม่ชาละวันตาเฒ่า เจ้ากัดกับเจ้าชิดมันบ่
ค่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงการแสดงความพยายามเก๋าพยายามกลางของใหม่ชาละวันเข้าไปเม้นแล้วก็ยกตัวเองเป็นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ค่อยพูดกันถึงเรื่องนั้น ต้นคลิปได้ยินเสียงกวบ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 ไหมคะ ต้นคลิปเนี่ยเราจะได้ยินเสียงไอ้พวยเหมือนกับ จงใจที่จะคือเดี๋ยวนี้เขาทุกไลฟ์ก็คือจะต้องนั่งกินไปก้วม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 แล้วก็มองว่าไอเนี้ยมันทำให้เจริญอาหาร คือ ดิฉันติไปทีหนึ่งแล้วก็มี FC ของเขาเองก็เข้าไปคอมเมนต์ติว่า มันน่าเกลียดไปหรือเปล่ามันดูตะกละไปหรือเปล่า เขาทำอย่างเงี้ยมาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแต่ก่อนเนี่ย มันไม่ใช่ไมค์อันนี้ไอเสียงอาหารที่กวบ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 พูดไปกินไปเหมือนกับสำลากไปเนี่ยมันไม่ชัดขนาดนี้ แต่พอมีไมค์ใหม่ราคา 20,000 เนี่ยมันชัดนะคะ ไม่ว่าจะกินจะเคี้ยวอย่าว่าแต่จะเคี้ยวแตงกวาเลยกลืนน้ำมันก็ชัดไปหมดน่ะ ไอ้พวยไปตอบคอมเมนต์เขาตอบแบบนี้แล้วก็เอามานั่งพูดแล้วก็ยิ่งทำกินเน้นๆเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
นะครับลุงช่างไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปตอนเย็นนะ ก็ได้ตอบคอมเมนต์ไป หลายๆท่านเนาะที่พยายาม คอมเมนต์เข้ามา อย่างเช่น เวลาทานข้าวเนี่ย <coughs> เวลาลุงช่างทานข้าวเนี่ย ทำไมมันมี กินเสียงดังแบบ กินเสียงดัง เคี้ยวแตงกวาดังกรอบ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 เนี่ยแล้วทำไมไม่ยอมปิดไมค์ทำไมเอาไมค์ไว้ที่ตัว กินแบบตะกะ นะลุงช่างก็เลยพิมพ์ไปว่าที่ ก็พิมพ์ก็ที่ทำก็คืออยากให้ รู้สึกว่า FC ที่เบื่ออาหารนะอยากจะได้ กลับมาอยากกินอาหารนะเนาะ ก็ลุงช่างไปดูคลิป <coughs> ไปดูคลิปของ คนที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับการกินอาหาร นะเขาก็ใช้ไม้น่ะติดตัวนะใช้ไม้ติดใกล้ๆปากเลย เวลาเคี้ยวอะไรกรบกรับกรบกรับกรบกรับนะแล้วเวลา คนอื่นเขาเห็นอยู่ในร้านอาหารนะเขาจะเปิดคลิปพวกนี้ให้ลูกค้าดูนะว่า เนี่ยเวลาเขากินอาหารให้อร่อยเขาจะกินกันแบบเนี้ย ลุงช่างมองว่าบางครั้งมันคลิปบางคนเนี่ย ซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย กินแบบโอ้โหมูมามแบบ กินยัดเข้ายัดเข้าเต็มปากเต็มอะไรนะแล้วกินแบบอร่อยอร่อยนะคนเห็นกินเนี่ยน้ำลายสอแทนแล้วนะ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องน่าเกลียดอะไรเนาะ นะมันเป็นการแสดง นะครับมันเป็นการแสดงการทำให้คนอื่นที่มาดูมาเห็นเนี่ยรู้สึกว่าอยากทานข้าวคุณรถวาไรตี้สวัสดีครับ นะ แต่ลุงช่างถูกตำหนิเมื่อวานนะจาก FC ท่านหนึ่งนะ ว่ากินข้าวไม่เสียงดังยังมุมมามตะกะ ไม่ใช่ว่ามุมมามหรอกว่าตะกะเนี่ยคำว่าตะกะเนี่ยมัน สมมติลุงช่างก็ไม่ได้กินตะกะนะเคี้ยวแตงกวาถ้าใครเกิดเคี้ยวแตงกวาแล้วถ้ามีเสียงดัง นะเคี้ยวให้ดูครับ นะ แตงกวาที่ไม่ปลอกเปลือกนะ เสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบตรงนั้นนะครับคุณสิริอีสานยูเคสวัสดีครับ พี่พัฒน์ออยอสวัสดีครับสันเสน้องแคทสวัสดีครับ ใช่ครับ ถูกต้องพี่พัฒน์ที่ลุงช่างเอา ไมค์มาใกล้ๆนะครับแล้วก็พยายามเคี้ยวแตงกวาให้ FC ได้ฟังนะว่า โอ้ทานข้าวอร่อยมันต้องเคี้ยวแบบนี้เคี้ยวแบบเต็มที่ แบบไม่ต้องกลัวไปเคี้ยวเม็ดหินเม็ดทรายอ่ะนะ เคี้ยวให้อร่อยอร่อยเขาเรียกเคี้ยวให้มันรู้สึกว่าการทานอาหารเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญนะของชีวิตคนเรานะ เราทานด้วยความอร่อยอร่อยนะครับ บรรจงชาแนลสวัสดีครับ ดูหนังสั้นสิ เสียงดังกว่านี้อีกถูกต้องครับ โอ้ อย่าว่าแต่หนังสั้นเลยครับคุณบรรจง นะ ภาพยนตร์ home theater ที่อยู่ในโรงภาพยนตร์นะมันมีเหรอระเบิด หรือเสียงปืนดังสนั่นปุ๊บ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 แหมเสียง surround ในรอบทิศทางเลย อย่างนั้นแบบระทึกนะ นั่นเขาเรียกเพิ่มอรรถรสในการดูการชมนะอันนี้ก็เหมือนกันคลิปเมื่อวานที่ลุงช่างทานอาหาร นะครับเขาอยากให้ แม่แม่ FC เนี่ย นะเวลาทานข้าวนึกถึงโอ้มีคลิปลุงช่างกินข้าวอยู่นะเอามาเปิดดูซิตอนกินข้าวเนี่ย มันจะได้อยากอาหารจะได้กินข้าวได้เยอะๆนะ
เห็นความจังเวรถ้วยตะไลของไอ้พวยไหมคะไม่ว่าเรื่องอะไรไอ้เฮียนี่ไม่เคยรับว่าเป็นความผิดไม่เคยขอโทษค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทุบหลังนักข่าวอย่าหวังว่ามันจะขอโทษมันรุกป่าอย่าหวังว่ามันจะยอมรับมันฆ่าน้องชมพู่อย่าหวังว่ามันจะยอมรับ แค่ที่มันกินเสียงทุเรศทุเรศ แล้วพอมีคนไปติงว่ามันดูน่าเกลียดมันยังบอกที่มันทำเนี่ยคนจะได้อยากอาหารไม่คิดบ้างเหรอคะว่ามันจะเป็นอวสานอาหารเย็นของคนอื่นเขา แล้วเวลาคุณกินบางทีคุณทำท่า อะไรอย่างเงี้ย คุณไม่คิดเหรอคะว่า คุณเองคุณยังเคยสอนลูกติลูกคุณหน้ากล้อง ลูกกินข้าวกินอะไรคุณยังเคยพูดเคยสอน แต่วันนี้การที่คุณมานั่งงอมคือ บ้านเรา เขาถือนะคะ คือถ้ามันติดกันอยู่แค่นิดหน่อยนี่อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่รีบกินรีบเสร็จรีบจบอะไรปุ๊บขอโทษขอโพย มันบางครั้งเราเรื่องเวลาเราเข้าใจ แต่คุณจงใจเกินไป ให้เกิดเสียงเคี้ยวลองคุณคิดว่าไอ้ลักษณะที่คุณกินมันทำให้เกิดความเจริญอาหารเหรอคะ ไม่คิดบ้างเหรอคะว่าคน FC บางคนเขาอาจจะอ้วกแตก ไอ้เสียงเคี้ยวเสียงซูดเสียงอะไรของคุณกินหอยจิ้มหอย คุณกลับมองว่า ถ้าคุณทำแล้วมันคือการเจริญอาหาร ทำให้ FC คุณอุ้ยคุณอยากกินบ้าง คือพอคุณทำอะไรมันเป็นเรื่องดีไปหมดนะตลกมากเลยอ่ะ คุณไม่เคยคิดจะยอมรับอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเหรอ ขนาด FC คุณติงมานะว่ามันทุเรศ คุณยังมาเถียงข้างๆคูๆ บอกเนี่ยเป็นการกินอย่างอร่อยอร่อยเคี้ยวข้าวโดยไม่กลัวที่จะไปเคี้ยวเอากรวดเอาอะไรยังไง ใช่สิ น้องตองไม่อยู่ให้คุณใช้แรงงาน มาแยกเม็ดกรวดออกจากข้าวเม็ดหินออกจากข้าวแล้วใช่ไหมแต่ก่อน คุณทำคอนเทนต์เรียกเด็กมาสั่งสอน ตีพ่อเขาต่อหน้าลูกเขาจนลูกเขาร้องไห้ คุณทำคอนเทนต์อย่างนี้ได้คุณก็ยังมองว่าไม่ผิดนั่นเป็นการสอนให้เด็กรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แต่คุณไม่เคยสอนลูกคุณเลยลูกคุณสองคนไม่เคยออกมาทำอะไรเป็นประโยชน์ให้กับนานั้นให้กับคนอื่นเลย มีแต่ให้คนอื่นไปรับใช้ นี่ดีนะว่าคนในนานั้นไม่ต้องไปคอยล้างตูดให้ลูกคุณด้วยเด็กยังล้างตูดเป็นเขายังชั่วหน่อย จะกินก็ต้องเอาไปประเคนกินเสร็จแล้วจะเก็บจะล้างจะอะไรก็ต้องทำให้ทุกอย่าง ยังดีนะคะไม่ง่อยเปรี้ยเสียขาต้องล้างตูดให้กัน นี่คือไอ้พวยค่ะไอ้พวยกับไอ้เถิกที่ กูลูกกูผัวกูตัวกูทำอะไรแล้วถูกต้องหมด กูกินท่าทางหน้าทุเรศก็คือกู เจริญอาหาร เพราะฉะนั้นกูต้องกินก้วมก้วมดูดจุ๊บจ้าบเสียงดังๆดูดขี้ฟัน แต่ก่อนเขาด่ากันมาตลอดนะคะนั่งแคะขี้ฟันดูดขี้ฟันเจริญอาหารเหรอคะจะบอกว่าโอ้โหอาหารที่ผมกินนี่มันเป็นอร่อยมากเป็นคือแบบขนาดเป็นขี้ฟันติดง่ามฟันผมยังไม่ยอมทิ้งไปเลย จะอ้างอย่างนั้นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวไปต่อค่ะ
ใหม่ชาละวันเป็นเด็กเหรอครับ ใหม่ชาละวันเป็นเด็กแบบมาเรียกลุงช่างว่าตาเฒ่า เป็นเด็กอมมือหรือยังไงใหม่ชาละวัน แม่สุสนาสวัสดีครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่อะไรครับ ป้าไทยบ้านใส่ ปลาคล็อกน้อย นะหรือปลาช่อนเล็ก พี่แอลสวัสดีครับ พี่พีชาแนลสวัสดีครับ ใหม่ชาละวันก็เจ้าเท่าแล้วนี่อ๋อ49ครับย่าง49แล้วใหม่ชาละวันอายุเท่าไหร่ครับ เท่าลุงช่างหรือยัง คุณสำรวยสวัสดีครับ จารย์พีชัชสวัสดีครับ ยานอวกาศเอาใหญ่เลยนะวันนี้ยานอวกาศ ลุงช่างว่าจะไม่พูดถึงแล้วแหละ พอดีเห็นใหม่ชาละวันนี่แหละเอามาลงนะ ถึงเวลา จอมเสี่ยมนะได้โอกาส นะ ขอบคุณใหม่ชาละวันนะครับ เหลาเลยเราฟังเรื่องเจ้าชิดมันเป็นจังไดกัน อ๋ออยากฟังอาชิดบ่ ตามหัวข้อเลยครับ ตามหัวข้อที่ลุงช่างขึ้นเลย นะ ถึงเวลานะถึงเวลาก็ต้องไปทุกคนนะ ไม่ว่าใครทั้งนั้น นะ ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะใหม่ชาละวัน
อันนี้เป็นวิธีการกลางของไอ้เข้ใหม่ชาละวันค่ะ เวลาไปเม้นไปอะไรกับใครจะแสดงตัวเหนือกว่า แสดงความใกล้ชิด แต่ก่อนจำได้ไหมคะ เขาจะเรียกทนายตั้มว่าไอ้ตั้มไอ้เจม อย่างงู้นอย่างนี้ เหมือนกับว่าตัวเองสนิทสนมรู้จักแต่จริงๆไม่ได้รู้จักอะไรเขาค่ะ เคยไปหลังไมค์กับทนายเจมแล้วก็บอกไปบอกคนอื่นว่าเป็นทีมงาน อันนี้เหมือนกันตาท่งตาเท่า เวลาเข้าไปในช่องใหญ่ๆ ช่องที่จะมีคน เขาจะทำอาการกลางเหมือนคนมีภูมิรู้ ฉันไม่เกรงใจเธอละ ใครจะกลัวเธอก็กลัว แต่ฉันจะเรียกเธอว่าตาเท่า เหมือนกับเข้าไปเม้นในช่องทนายสมเกียรติแล้วฝากนู่นฝากนี่ คือ อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นปมด้อยของไอ้พวกอวตารนะคะ พอเปิดหนังหน้าไม่ได้ ก็ต้องพยายามแสดงตัวตนโดยอาการโดยคำพูด การเขียนให้ดูมีภูมิรู้ทั้งที่หลายอย่างก๊อปจาก Google มา แล้วก็มีคนอย่างไอ้ขาหมูบอกว่าเอกสารหลุดเอกสารหลุดพ้องมึงตายสิมึงเสิร์ชใน Google มึงก็เจอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เอกสารหลุด แต่ใหม่ชาละวันเนี่ยถูกสร้างภาพให้ดูเป็นคนที่ ความรู้แน่น เคยอหอหมกรับสมอ้างว่าเป็นหนึ่งในอัยการเวลามีใครก็พูดว่าใหม่ชาละวันต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างแน่นอนถึงได้รู้ละเอียดขนาดนี้เขาไม่เคยปฏิเสธเลยนะคะ แต่ก่อนๆเข้าไปไอ้พวยก็จะเรียกดีป้าใหม่อย่างงู้นป้าใหม่อย่างนี้ทำตัวเป็นคนแก่วันนี้มาเรียกไอ้พวยเป็นตาเฒ่า เพราะไอ้พวยบอกอายุ49ใหม่ชาละวันตัวผู้ชายที่เป็นสุภกิจช่างย้อมเนี่ยอายุไม่น้อยละค่ะ ก็ น่าจะ50กว่า60น่าจะประมาณดิฉันนี่แหละ เคยเห็นภาพแต่งงานเป็นลักษณะภาพโทนเดียวโซนเดียวกันกับรุ่น คุณน้าคุณอาของเราเนี่ยนะคะ แต่ถ้าใหม่ชาละวันที่เป็นตัวเมีย อันนั้นจะน่าจะประมาณ40ต้นๆน่าจะ40ต้นๆ ถ้าเป็นตัวเมียสุชาดาเนี่ยนะคะจะเป็น40ต้นๆถ้าเป็นสุภกิจเนี่ยก็จะเป็นน่าจะ50กว่าเกือบ60อายุไม่น้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับคนที่ได้เห็นได้รู้จักอย่างฟักกิ้งก้อย ดอกกระทือพัทยา หรือหลายๆคนที่เคยได้ แล้วคิดว่าจริงๆนางหน้ากากก็น่าจะเคยได้นั่งร่วมโต๊ะไปเต้นไปดิ้นไปกินข้าวอะไรกันบุมน้อยอีกคนหนึ่งก็น่าจะได้เคย รู้จักได้เคยเห็นกันอยู่ น่าจะรู้ว่าเป็นใครอะไรยังไงแต่อย่างที่บอกนะคะ ไอ้ตัวผู้เนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่ายังเป็นที่สงสัยแต่ตัวเมียเนี่ยมีแน่นอน ตัวเมียเนี่ยมีแน่นอน ทีนี้ไอ้ตัวที่ใช้ อยู่ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือใน YouTube ไอ้ตัวที่วิ่งแล่นทำทุกอย่างอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียที่น่าจะชื่อสุชาดาเพราะใช้ identity ของคนคนนี้ แต่สุชาดาเนี่ยมีน้องสาวอยู่คนหนึ่ง สุชาดาเนี่ยมีตัวตนแน่นอน เป็นขอรกอด้วย แต่ตัวตนของสุชาดาได้ถูกใครเอาไปใช้หรือเปล่าเราไม่รู้ แต่สุชาดามีน้องสาวอยู่คนหนึ่ง ถ้าสุชาดายอมให้เอา identity ไปใช้ทั้งรับเงินทั้งไปแจ้งความทั้งอะไรยังไง สุชาดาน่าจะต้องรู้จักคนที่หยิบเอาไปใช้ จะใช่น้องสาวคนนั้นหรือเปล่า น่าสงสัยค่ะ แต่ที่แน่ๆ ไอ้เคไอ้ตะกวดไอ้เฮี้ยอย่างใหม่ชาละวันเนี่ย วิธีการที่จะแสดงตัวตนของเขาทำได้อย่างเดียวก็คือพร่านไปคอมเมนต์ทุกที่ดูดคลิปคนอื่นแล้วก็เอาไปด่าทำได้อยู่แค่นั้นค่ะ ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย